อืม สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบสี่ กันยา วันนี้ก็ เดินออกมาดูสถานที่ ซอยที่ วัด พุทธล้านนา จรัญ จรัญ ซีดูดากัน อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ จรัญซีดูดากัน อ่า มาอยู่ตั้ง สองเดือนกว่าแล้ว ไม่ได้ เดินออก ไม่ ไม่ได้เดินออกมาเลย <coughs> วันนี้ก็ ทำงานเสร็จเช้าๆก็ เดินมาดู ถนนทางเข้าวัด ครับ มาดูบ้านโยมด้วย ดูที่นี่มันเงียบดี เงียบสงบ ไม่มีความวุ่นวาย นะ ไม่มี ไม่มีความวุ่นวาย ไม่เหมือน เมืองไทย มีแต่ข่าวพระทุกวัน ไม่รู้ ผมจะกลับวัดได้หรือเปล่า ต้องไปทำบัญชี อยู่องค์เดียวต้องไปทำบัญชียุ่งแล้ว เงินก็ไม่มีจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อืม ต้องไปทำบัญชี ปวดหัวเลยทีเนี้ย เออ คิดหนักเหมือนกัน วันนี้ก็มาคลายเครียดเดิน เนาะ เดินดู ซอยที่เราอยู่นะ ตอนนี้ก็ เดินออกไปประมาณสักร้อยเมตร ร้อยสองร้อยเมตรนี่แหละ ไม่ไกลแล้ว ดูบ้านโยมมั้ง อยู่กันเงียบๆสบายๆ โอ้ ทุเรียนลูกใหญ่ห้อยปะลึงปะลังเลยนะ อืม เงียบดีนะ เงียบสงบสบาย วัดของเราก็ เนี่ย วัดของเราก็เงียบสงบ แต่อาจารย์ก็มีบารมีสูง มีบารมีมากเพราะอยู่ มานานเนาะ อาจารย์ก็ กำหนดที่จะกลับก็วันที่สิบเก้า ตุลาอยู่อีกยาวนะ อยากจะกลับก็กลับไม่ได้ก็ทำ ต่อวีซ่าให้เรียบร้อยก็ ต้องอยู่ต่อ เนาะ อยู่ต่อถึงวันที่สิบเก้า ไปดูใน ไลน์ เขาให้ลบ รูปภาพ ขยะที่เราลบไปเรียบร้อยแล้วก็ ไปลบหมดเลย ลบไม่เหลือ ทั้งภาพเก่าภาพใหม่ภาพที่ถ่ายก็ลบเรียบ อันนี้ก็เป็นหน้าพระพุทธรูปพระพุทธ ชินราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นศูนย์กลางของวัด ที่ทำวัดสวดมนต์ข้างหลังก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมเก่า ตั้งแต่สร้าง โรงเจนี้ นี่เขาก็จะปิดทองข้างนอกก็ทาปิดทอง อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทันใจ นะ ทุกวันทุกวันก็ กิจวัตรประจำวันก็มีแค่นี้ นี่บางทีก็อาจารย์ก็มานั่ง นั่งพรมน้ำมนต์แทนอาจารย์ อาจารย์แปลงนอกก็ มาพรมน้ำมนต์ให้แก นี่ก็เป็น แท่น บูชาพระประจำวัน วันเกิด นะ อันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปปาง พม่า พระอาจารย์ชอบสวย ดูขลังดี ครับก็สวัสดี ไม่มีอะไรจะให้ดูวันนี้ก็อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายชื่อนะป้ายชื่อ อ่าช่วงเดือนเจ็ดเขาก็มาไหว้กัน เขามาตั้งโต๊ะไหว้กันตรงข้างหน้านี้ ที่วัดก็น่าจะ โอกาสถ้ามีโอกาสก็จะทำนะ ป้ายชื่อ โอเคก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็ให้ดู นะครับ อันนี้ก็ อาจารย์ก็อยู่ที่นี่ก็สบายดี ก็สวัสดีครับ